สองห้า ดาราไทยที่มีมูลค่าสูงสุดทางการตลาดปี สองพันยี่สิบห้า คนแรกเบกกี้ รีเบคก้า คว้าอันดับหนึ่งด้วย EMV สูงถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐจากงานหนังเมืองคานส์ สองพันยี่สิบห้า และงาน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบห้า ติดอันดับ เจ็ด ด้วย EMV สูงถึง เก้าจุดสี่เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ คนที่ สอง ออมกรณ์นภัสจากงาน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบห้า ติดอันดับ สอง ด้วย EMV สิบแปดจุดสามหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการร่วมงานกับ Dior คนที่ สาม linglingkwong จากงาน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบห้า ติดอันดับ สาม ด้วย EMV สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการร่วมงานกับ Dior เช่นกันค่ะ คนที่ สี่ ฟรีนสโรชา จากงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า มี EMV สูงถึง เจ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และงาน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบห้า ติดอันดับ หก ด้วย EMV สิบสี่จุดห้าหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ร่วมงานกับ Valentino คนที่ สี่ จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากอาโปณัฐวิน ในงาน Men Paris Fashion Week ล่าสุดที่ไปในฐานะ Dior House Ambassador มีมูลค่า EMV สูงถึง สิบสามจุดสองสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ชาวไฮโซปาร์ตี้อยากรู้ข้อมูลอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ